ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะ บัดนี้ บรรยากาศค่ำๆแลงๆเท่านี้บรรยากาศเย็นๆดีๆก็จะได้ไป เบิ่ง ไปสัมภาษณ์ พระลึกลับนะครับเนาะหรือว่า หลวงปู่ลึกลับ นะครับ ก็คือจะไปขอตัวเลขแนวทางจาก ปู่ลึกลับ ได้ข่าวว่าเพิ่น ถูกทั้งบนทั้งล่างในงวดที่ผ่านมาจนได้สร้างกำแพงเนาะครับเนาะ บัดนี้ในงวดนี้ ก็คือเพิ่น ก็ได้ข่าวมาว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทาง จากปู่พญานาค นะครับเนาะ เอากลับมาไปติดตามเบิ่งกันครับว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางจากปู่พญานาคได้ตัวใด ไหนมาจังใดนะครับ ก็ไปติดตามชมน้ำกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
กราบนมัสการครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
นมัสการครับ
อืม เจริญพร
ครับผม
ครับ
อันคือว่ามื้อนั่นได้ไปไหว้กับปู่ใหญ่บ่ครับ
มื้อนั้นไปไหว้ปู่ใหญ่มาแล้วปู่ใหญ่ที่ว่าไปไหว้บัดนี้อาจารย์ได้มาอยู่วัดนี่อาจารย์ก็เลยมาไหว้ปู่อยู่นี่ล่ะอยู่นำอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ อืม โอ้ไหว้ปู่ศรีสุทโธนี่บ่ครับปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาเนาะครับ
แม่นแม่น แม่นแม่นก็เลยมาให้เบิกทรัพย์ให้เบิกทรัพย์เพิ่นไหว้ให้
อืม ครับครับครับ
อาจารย์ว่าก็พอดีเพิ่นมาพอดีเพิ่นมาก็เลยว่าว่าไหว้ให้อาจารย์แหน่
ครับ
อาจารย์ก็เอาตามกำลังนั่นล่ะก็ผลไม้ผลไม้อย่างก็บ่หลาย
ครับ อืม
ก็เอาตามกำลังก็เลยขอปู่ว่าลูกหลานสิไหว้ตามกำลังเพิ่นเด้อปู่บัดนี้เพราะว่าอยู่นี่เพิ่น
ครับครับ
ได้
ครับ
ขอเพิ่นแล้วได้
โอ้
ก็เพิ่นให้
ขอขอขอเพิ่นได้ไอ้งวดก่อนนี่บ่ครับเรื่องใดครับ
แม่นงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
โอ้ งวดที่ผ่านมาได้ตัวใดครับอาจารย์ครับ
อ่าได้ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แม่นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
อืมได้ มาขออยู่นี่ได้ศูนย์สามตัวเนี่ยเป็นศูนย์เก้าหนึ่ง
โอ้คล้ายๆหนึ่งกับเจ็ดคล้ายๆกันบ่ครับโอ้
แม่นหรือศูนย์เก้าเจ็ดเราเนี่ยมาตัดออกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับครับครับ ครับ
พอดีก็มาตรงเก้าเจ็ด
ครับ
พอดีก็เลย ตั้งใจไว้ว่าถ้าเข้าเด้อปู่ลูกหลานสิไหว้เด้อก็เลยได้อาจารย์ก็เลยไปซื้อผลไม้รากไม้มาไหว้
ครับ ครับอืม
พอดีตอนเช้าเบิกทรัพย์เพิ่นมาก็ให้เพิ่นไหว้ให้
ครับครับครับ
แต่ว่าก็มีเสียงทายอยู่
อ่าโอ้ครับเออ
ก็มีเสียงทายเสียงทายก็ เบิกทรัพย์เพิ่นเอาธูปมาจุดเสี่ยงทายเพิ่นก็บอกว่าปู่ก็กระซิบบอกเพิ่นอยู่
โอ้ครับครับ
อืมกระซิบมากระซิบบอกปู่ก็
อืม ครับ
ไหว้แล้วก็ได้ ได้เลขเสี่ยงทายก็
อืม
มันก็ตรงคล้ายๆกับว่า เลขที่ปู่เพิ่นมากระซิบบอกเพิ่น้
โอ ครับครับครับเป็นเลขใกล้เคียงรถเดียวกันสิครับ
อ่า แม่น แต่ว่าของอาจารย์ที่ให้ให้อันเลขไหว้ปู่อยู่พุ่นนั่นเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทาง
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเลขไหว้
เออ
และมื้อนี้ก็พร้อมด้วยเลขชุดแม่ตะเคียนนำเพราะว่าได้ตะเคียนเพิ่นเอาตะเคียนมาเอ่อชุดแม่ตะเคียนมาก็สิได้
ครับครับ เพิ่นนำมาถวายติครับอาจารย์
แม่นแม่นเพราะว่ามีมี
ครับ
เอฟ ซี ทางไกล
ครับ
เพิ่นฝากปัจจัยมา
อืมครับ
อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้นำอยู่
อืมครับ
เพิ่นก็ได้นำเพิ่นก็เลยว่าเอ้าอันนี้สิขอถวายฝากสู่ซื้อแม่ตะเคียนเด้ออาจารย์ก็ได้รับปากดำเนินการให้
ครับครับครับ
ก็งาม
ครับ
จุดก็งามอยู่
อืม
เพราะว่าเป็น
ชุดก็งามถูกใจอยู่เนาะอาจารย์เนาะครับ
อ่าเป็นที่ถูกใจเป็นที่ถูกใจ
ครับ
โอ้ยเปิดพัดลมเนี่ยเปิดได้บ่ฮึ
ได้ครับอาจารย์
<laughs>
ได้
เพราะว่ายุงแม่นยุงเพราะไว้เนื้อหอมแหมยุงบ่ไว้เนื้อหอม <laughs>
ยากันยุงไม่มีเหรอครับอาจารย์โอ้ครับเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มี มีอยู่ มีอยู่เออจุดยากันยุงอยู่
ครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
บ่เป็นหยังครับบ่เป็น
โอ้ยอาจสิมีเสียงลมแหน่เด้อ
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
<laughs> เพราะว่ายุงหลาย
อยู่ในป่าเนาะ
อืมอยู่ในป่าธรรมดาล่ะครับ
อืมอยู่ในป่า ป่าลึกลับ
เออป่าลึกลับครับอืมมันเป็นธรรมดา
<laughs> อยู่อยู่ใกล้น้ำนะเพราะว่าอาจารย์อยู่ใกล้น้ำ
ครับ ครับ
ขาดน้ำบ่ได้
<laughs>
ก็สิมีก็เอาสิได้ให้เบิ่ง
ครับ
นี่นี่สิเป็นเลขไหว้เนาะ
โอ
อันอันนี้สิเป็นเลขไหว้เนาะ
้ครับเลขควาย ครับ
เพราะว่าอันอันอันนี้อาจารย์สิเขียนเบอร์โทรแต่อาจารย์เขียนผิด
อืม ครับบ่เป็นหยังครับ
อาจารย์ก็เลยบ่เอาออกอืมก็อันนั้นก็ได้เอาอืมเพราะเลขเลขที่เพิ่นมากระซิบบอกเบิกทรัพย์เพิ่นก็นั่นล่ะตัวนั้นน่ะตัวเทิง
ปากกาตัวได้ไหม ขีดเพื่อไล่
อืมอืม
อืมครับผู้เพิ่นโชคดีเห็น
อืม
<laughs> โอ้อันนี้คือเป็นเลขอ่า
เลขไหว้ปู่อยู่
เลขไหว้ปู่
ปู่อยู่วัดนำอาจารย์นี่ล่ะ
ครับปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเนาะครับเนาะ
แม่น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 ที่เก่านี่
ก็เลยจุดธูปได้เลขตัวนี้แต่ว่าตัวกะที่กระซิบบอกนี่คือแปดเก้าบ่ครับ
แม่น
อืมครับก็
อืม
แต่ว่าจุดธูปได้นี่แปดหก
แปดหก
ครับ
ได้แปดหก
แปดหกหรือสามหกเนาะครับเนาะอืมอืม
หรือแม่นแม่นแม่น แปดหกหรือสามหก
หกกับเก้าตัวเดียวกันเลย
อืม
เอาหกกับเก้าตัวเดียวกันมันก็เลยว่าเลขคือกันอ่าก็เลยกลับหัวกลับหางลงเนาะครับเนาะอืมครับอันนี้ก็เป็นเลขว่าเป็นเลขตัวเดียวกันก็ว่าได้ครับเนาะเพราะว่ามันกลับหัวกลับหางลงนะครับเด้อ
แม่น
อ่าเลขธูปกับเลขกระซิบบอกครับ
อืม
นั่งเพิ่นนั่งจุดธูปนั่งนั่นอยู่เนาะครับเนาะมากระซิบบอกใส่หูเพิ่นอ่าเพิ่นก็เลยอันเพิ่นก็เลยว่าเออมันเป็นเลขตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยจดลงให้เขียนลง
จะไปหุงข้าวรอ
แม่นอ่ะ
ให้เนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี เอาไปอ่าเสี่ยงทายเบิ่งนะครับเด้ออ่าครับว่าอ่ามันสิฝันตรงกันบ่เนาะครับเนาะคันแม่นฝันตรงกันหรือว่าหยังก็จวดจาดฟาดบึ้มแล้วไปครับจักสิบใบแล้วลอตเตอรี่นะครับเด้อก็
อืม
พอสวัยก็เว้าไปจังซั่นล่ะครับก็จะเอาหลายหยิบไปเทื่อละนิดนิดหน่อยๆครับอืมอ่าพอเป็นกระไสไปก่อนเนาะครับเนาะ
อ่า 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 อ่า
อ่าเกิดว่าอ่า มันอ่าฝันดีๆค่อยไปนำอีกครับเนาะครับเนาะอืมลอตเตอรี่เฮาไปหาซื้อช่วงนี้ก็บ่อึดดอกครับแต่ว่าหยิบไว้ก่อนเด้อครับเด้อจะละใบสองใบ
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ให้แนวทางไปก่อน
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็พูดละสรุปโค้งสุดท้ายให้อีกทีหนึ่ง
อันนี้ ครับครับครับ
เพราะ
อืมโค้งสุดท้ายก็ค่อยมาติดตามมาอีกเนาะครับเนาะ
อืม อืมหลายหลายอย่าง
ว่าเฮา เออครับมันหลายๆอย่างเพราะว่ามันก็ยังหลายมื้ออยู่ครับเนาะ
ก็ แม่น
อืมอันนี้คือหรือว่าผู้มักลาวมักน้อยได้บ่อาจารย์
ได้ได้ได้
เอาครับคันมักลาวมักน้อยก็เอาไปเด้อครับเด้อ
ก็ได้อยู่ แม่นแม่นได้คือกัน
เอเอฟ ซี เอาไปครับ
อืม
คันลาวกับน้อยเนาะครับเนาะอันนี้คือแนวทางก่อนครั้งแรก
เป็นแนวทางก่อน
อ่า ระยะแรกๆปุ๊บนี่เฮาก็เอาไปพอเป็นกระแสก่อนนะครับเนาะอืมเป็นน้ำจิ้มมาซั่นไป
เป็น <laughs>
<laughs> เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนอ่าเอา เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อมักกะตามนะครับเนาะคันบ่มักกะผ่าน
อืม
อ่าคันว่ามักหลายกะจวดจาดฟาดบึ้มคือเพิ่นว่านะครับเนาะ
แม่น
บึ้มก็บึ้มหน่อยๆครับจะฟ้าบึ้มหลายๆเด้อครับเด้อ
แม่น
เอานี่ครับเนาะเป็นแนวทางของ
อืม
อ่าพระลึกลับกับเพิ่นให้แนวทางไว้นะครับเนาะขออนุญาตบ่ทันได้เปิดเผยชื่อเพิ่นนะครับเด้ออ่าเมื่อถึงเวลาแล้วก็ค่อยสิเปิดเผยอีกเทื่อนึงนะครับเนาะให้อ่า เอฟ ซี ติดตามไปเรื่อยครับติดตามไปเรื่อยนะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องของพอสวัยครับติดตามไว้นะครับเด้อจากพระลึกลับงวดก่อนกับทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแต่ว่ามีคนอ่าเขามาเบิ่งบ่หลายก็เลยบ่ฮู้กันแต่ว่าผู้สิได้ก็ได้อยู่ดอกครับ ติด <laughs> ต่อทางแอดมินมาได้ครับเด้อคือทางวัดเพิ่นก็ต้องการสร้างกำแพงเนาะครับเนาะก็เหลือหลายช่องอยู่ครับเหลือหลายช่องอยู่กำแพงเนาะครับเนาะเอาก็ติดต่อแอดมินกันมาครับแอดมินสิเป็นธุระให้นะครับเด้อ
ตัวเดียวกันบ่เนาะครับ ตัวเดียวกันที่เนาะ
เดี๋ยวคนจ้ะ
อืม
ขออนุญาตครับ
เอาเอาอันนั้นล่ะ
เห็นไหม
นะครับเออ
อุ้ยยุ่งตัดปวดหัวก่อน
เลขแนวทางของพระลึกลับนะครับ
ครับ
สำหรับงวดวันที่สิบห
ตอนนี้เราก็ได้เบิ่งตัวเลขของ
กกยหกสี่นะครับ
พระลึกลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเราได้เบิ่งแล้วได้แล้วก็
แปดเก้า
อันนี้เป็นเลขไหว้
ที่
เลขไหว้แปดแปดเก้าครับ
แม่นเลขไหว้คือเลขปู่มันกระซิบเบิกทรัพย์เป็นผู้ไหว้ให้อ่าเพิ่นมากระซิบเบิกทรัพย์แต่ว่าเบิกทรัพย์เอาธูปมาเสี่ยงทายก็ได้ประมาณนี้
ครับ ครับผม
อ่าเพิ่นร่วมกับเบิกทรัพย์
แปดเก้า แล้วก็แปดหก
อืม
สามหกนะครับ
อืม อันนี้คือเลขวาย
ครับผม
อืม
แปดเก้าแปดหกแล้วก็สามหกนะครับ หากันเบิ่งกันได้ครับเด้อครับ เอฟ ซี ครับถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่นี่ไว้นะครับ ถ้ารักถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อสำหรับ พระอาจารย์ลึกลับนี่ครับ เอางวดนี้ว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างบอกะ รอติดตามมึงครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ซึ่ง ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็ได้ จนได้เฮ็ดกำแพงวัดนะครับแต่ว่าก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่แล้วครับเด้อยังบ่ทันได้แล้ว เหลืออีกหลายช่องก็ยังรอจตุปัจจัยจากพี่จากน้องอยู่เนาะครับเนาะ รอแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาจากพี่จากน้องนะครับ นะครับตัวเลขแนวทาง อาจารย์ลึกลับเพิ่นมีมาฝากกับแปดเก้าแปดหกสามหกนะครับ นี่ครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ ขอขอบพระคุณ พระอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้อ
อ้าวสาธุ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 
กับผมตัวเลขแนวทางก็ได้มาแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งพระอาจารย์ลึกลับเพิ่น ก็ให้มาแปดเก้า นะครับแปดหกสามหกนะครับ เป็นเลข ปูนะครับเด้อ เลขปูเลขย่านะครับ ปูศรีสุโธย่าปทุมมานะครับ ซึ่ง เพิ่นก็ได้ ขออยู่ฟังน้องนี่แหละครับ อาจารย์ ลึกลับเพิ่นได้ขออยู่ฟังน้องนี่นะครับ ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ก็คือ แปดเก้า แปดหก สามหกนะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรักท่านใดชอบก็ เฝ้าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี่ไว้เด้อครับเด้อก่อนที่จะหมดแผงนะครับ เพราะว่า ถ้ามีผู้รู้แล้ว เพิ่นก็จะเฝ้าหยิบเฝ้าจับไว้เลยครับจะหมดแผงก่อนเด้อครับเด้อซึ่งในงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างกันนะครับ สำหรับงวดนี้จะเข้าบนเข้าล่างบ่หรือว่า จะเป็นจังไดนั่นก็ รอติดตามชมไปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ขอภาวนาให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเพื่อให้ ทั้งพระอาจารย์ลึกลับเพิ่นได้สร้างกำแพงวัดให้แล้วเสร็จนะครับ เอาจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดี มีความสุขกันนะครับ ให้ได้โชคได้ลาภกันในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่นี่ เข้าเต็มเต็มสามตัวตรงสองตัวตรงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขอรบกวน แค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม